สวัสดีค่ะ วันนี้คุณรตีพาเที่ยวนะคะ พาไปเดินริมฝั่งแม่น้ำเนคคานะคะ แถบเมืองลุดวิกสบวกค่ะ ที่ประเทศเยอรมนี ไปกันค่ะ วันนี้พาเที่ยวแม่น้ำเนคคานะคะ ดูชมวิวทิวทัศน์ค่ะ อากาศดีแดดดี ท้องฟ้าแจ่มใสสีครามนะคะ บรรยากาศที่ริมแม่น้ำเนคคาค่ะ มาเดินเล่นกัน นี่คือประตูน้ำนะคะที่เปิดปิดให้เรือ แล่นผ่านได้ เวลามีเรือสินค้านะคะ ผ่านมา นี่น้ำฝั่งโน้นจะสูงกว่าน้ำที่อยู่ด้านหลังเรานะคะ แล้วก็จะ เปิดให้ ระดับน้ำข้างในนะคะ มันต่ำลงเท่ากับ ระดับน้ำที่อยู่ด้านหลังเราค่ะ นี่ฝั่งนี้ ถ้ามีเรือมาก็จะทะลุออกมาตรงนี้นะคะ นี่คือริมฝั่งแม่น้ำเนคค่ะนะคะ สวนองุ่นไร่องุ่นค่ะ ทำไวน์ค่ะ ยามอากาศดีบรรยากาศดี มีแดดออกท้องฟ้าสีครามแบบนี้ โอ้ผู้คนก็มา นั่ง ริมฝั่งแม่น้ำมันนะคะ บางครอบครัวก็มาปิกนิกกัน โอ้นั่งอาบแดดได้ทั้งวันค่ะ นี่บรรยากาศ โอ้ดีมากค่ะ นอนที่เห็น ตรงเนินทางฝั่งโน้นนะคะ เป็น สวนองุ่นค่ะ มีลำธารเล็กๆนะคะ เลียบฝั่งแม่น้ำเนคค่ะไป ที่นี่เขาทำเป็นทางเดินนะคะ อันเนี้ยสำหรับเดิน เลียบฝั่งลำธารเลียบฝั่งแม่น้ำ ฝั่งโน้นจะเป็นทางปั่นจักรยานค่ะ ทุ่งกว้างนะคะ อุ่น
No fish.
No fish <laughs> อยู่ฝั่งโน้นนะคะ เสียงเป็ด เสียงกบ เสียงเขียด เสียงนก เสียงการ้องระงมมันนะคะ ดอกไม้ป่านะคะ ที่อยู่ตามริมลำธารนี่ค่ะ หญ้าเอ็นยืดก็มีค่ะ นะคะ ดอกเหลืองๆด้วย นี่ สวยค่ะ โอ้ดอกหญ้าสวยงามนะคะ นี่ขึ้นปะปนกับดอกเหลืองๆสวยมากค่ะ
Holunder.
บุลุนดา
Holunder. Oh ja.
คือดอกไม้ป่าอีกชนิดหนึ่งค่ะ ไม่รู้ดอกอะไร สวยค่ะสีม่วง นี่ก็อีกดอกหนึ่งเห็นเยอะค่ะ ตามริมถนน ดอกนี้ก็สวยค่ะ ดอกนี้ก็สวยมากค่ะ สีม่วงห่านป่าเต็มไปหมดเลยค่ะเป็นฝูงเลยค่ะมีลูกเล็กเด็กแดง ถ้าเป็นอยู่เมืองไทยนี่ลาบหมดแล้วค่ะตอนนี้ไม่เหลือ แต่อยู่นี่ จับไม่ได้นะคะยิงไม่ได้ฆ่าไม่ได้ นี่ อากาศดีคนก็พาครอบครัวมาเดินเล่น คนก็ปั่นจักรยาน เดินลัดเลาะกันไป ตาม ริมสวนริมไร่นะคะ ตรงนั้นเป็นไร่ข้าวโพดนะคะ แปลงนี้เป็น น่าจะเป็นข้าวสาลี นะคะ เขียวยาวเต็มไปหมดเลยค่ะเนี่ย นู่น สุดลูกหูลูกตาเลยค่ะฝั่งนี้เหมือนกัน แปลงนี้ปลูกข้าวโพดนะคะ เพิ่งงอกยาวขึ้นมา ประมาณ 4-5 นิ้วนะคะ ฝั่งโน้นก็เป็นเมือง อยู่ริมฝั่งแม่น้ำเน็กค่ะนะคะ อากาศดีค่ะสูดออกซิเจนได้เต็มปอดนะคะ เขียว ชมวิวทิวทัศน์นะคะริมฝั่งแม่น้ำเน็กค่ะ เรายืนอยู่ตรงนี้ ตรงนี้คือไร่ข้าวโพดค่ะ นู่นมองเห็นลิบๆแม่น้ำเน็กค่ะนะคะ ถนนตัด ทะลุหากันเดินทะลุได้ทุกที่ค่ะ มองลงไปข้างล่างยังเห็นแม่น้ำเน็กค่ะอยู่นะคะ นี่เป็นป่าเล็กๆค่ะ อันนี้สำหรับ นายพรานนะคะนั่งรอล่าสัตว์ค่ะ เมื่อเขามีฤดูการล่าสัตว์คนที่มีใบอนุญาตล่าสัตว์ก็สามารถ มาล่าได้นะคะ ดูต้นเชอรี่ต้นนี้ ใหญ่มากนะคะ โอ้ไม่รู้อายุกี่ปีละ เชอรี่ป่าหรือเชอรี่ ที่กินได้ปกติก็ไม่รู้ค่ะ ยังเป็นลูกเขียวๆอยู่นะคะเนี่ย ต้นใหญ่มาก แถวนี้ก็มีสวนด้วยนะคะ อากาศดีวันหยุดคนก็มาสวนค่ะ คนก็มาเดินเล่นกัน